มีลูกค้าถามผมว่า รถยนต์ ORA GOODCAT สามารถติดกล้องติดรถยนต์ได้ไหม และอยากใช้ระบบบันทึกจอดด้วย เดี๋ยวผมจะไปถามพี่เขากัน ORA GOODCAT ติดได้ครับ ติดระบบบันทึกจอดได้ด้วย ทักไลน์มา เดี๋ยวผมจะแนะนำเอง สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้เราจะมาติดตัวกล้อง 70mai A810 HDR ตัวนี้นะครับ กับรถ ORA GOODCAT นะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะใช้สาย Hardwire แบบ 4G นะครับ สายเส้นนี้แบบใช้ซิมนะครับ เราจะสามารถดูกล้องออนไลน์นะครับ ผ่านตัวสายตัวนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกล้อง 70mai A810 HDR ตัวนี้นะครับ กับรถ ORA GOODCAT GT คันนี้ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการติดตั้งตัว สาย Hardwire Kit แบบ 4G ตัวนี้นะครับ วางไว้ด้านบนของคอนโซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน ตัวนี้ก็จะใช้ ระบบ Field Tap นะครับ เพื่อไม่เป็นการตัดต่อสายไฟของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราเตรียม ทางชุด Field Tap เอาไว้ก่อน การต่อตัว Hardwire Kit นะครับ เราก็จะใช้ชุด Field Tap เข้ามาช่วยนะครับ ในการต่อสายไฟเข้ากับ Fuse Box นะครับ เพื่อไม่เป็นการ ตัดต่อสายไฟของตัวรถนะครับ ก็จะใช้ชุด Field Tap เข้ามาช่วย เดี๋ยวเราต่อชุด Field Tap เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นไปกำหนดตำแหน่งกล้องที่ด้านกระจกนะครับ เมื่อเราต่อสาย Hardwire Kit เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ บนตัวสาย Hardwire Kit จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อเราเซต ระบบ 4G เรียบร้อยแล้ว ไฟตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว ตัวนี้เราใช้เป็น Hardwire Kit แบบธรรมดาก่อน นะครับ เราก็จะเริ่ม เตรียมที่จะติดกล้องนะครับ โดยการ ใส่สายเข้าไปก่อน แล้วเราก็ กำหนดจุดติดตั้งตัว Hardwire Kit นะครับว่าจะติดตั้งตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งนี้ ครับคราวนี้ผมจะวางตำแหน่งออกมาเตี้ยนิดนึงนะครับให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน นะครับ ผมกำหนด ลอกติดให้ดูเลย นะครับ ลอกติดให้ดู ว่าเราจะติดอยู่ตรงนี้ ของ ORA GOODCAT ผมจะ ให้อยู่ตำแหน่งนี้ถ้าข้างบนเราวางพระนะครับ ส่วนนี้เราจะได้จิ้มซิมแล้วดึงถาดซิมออกมาได้ง่ายนะครับในวันที่เราจะใส่ซิมการ์ดเข้าไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บสายเอาไว้ด้วยท่ออ่อนนะครับช่วงนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูการติดตั้งกล้องกัน นี้สายอีกด้านหนึ่งเราก็จะไปเสียบที่ตัวกล้องแล้วล่ะ นะครับก็จะมา จ่ายไฟให้กับตัวกล้องนะครับ ถ้าเราต่อ hardwire kit ถูกนะครับเมื่อเราเสียบสายมาแล้วกล้องจะทำงานเลย นะครับ กล้องจะทำงานเลยแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราต่อกล้องมองหลังต่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูการติดที่ด้านหน้ากัน ส่วนของ ORA GOODCAT คันนี้นะครับผมจะกำหนดติดตั้งกล้องไว้บริเวณฝั่งขวานะครับเนื่องจากคนขับนะครับชอบ ดูแล้วก็ตั้งค่ากล้องนะครับดังนั้น เราก็จะติดไว้ด้านขวามือเลยนะครับแล้วก็จะเก็บสายทั้งหมดขึ้นด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราขับด้านขวาเนี่ย จริงๆแล้วเราแทบจะไม่มองด้านบนเลยนะครับด้านบนก็จะมี Easy Pass ติดอยู่มีกล้องติดอยู่นะครับแล้วเราก็ ส่วนใหญ่เราจะมองพื้นที่ด้านล่างนะครับดังนั้นเมื่อกล้องติดอยู่ด้านขวาเนี่ย มันจะตอบโจทย์เราได้ดีมากเนื่องจากเลนส์มันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเมื่อเรามาติดทางด้านขวาเนี่ยเลนส์มันจะใกล้จุดศูนย์กลางของตัวรถดังนั้น การ บันทึกภาพจากด้านหน้าเนี่ย มันก็จะออกมาค่อนข้างกึ่งกลางมากกว่าข้างซ้ายนะครับแต่สำหรับคนขี้รำคาญอ่ะไว้ซ้ายเลยนะครับด้านขวาจะเห็นสายเยอะกว่า นะครับส่วนคนที่อยากให้กล้องกึ่งกลางจริงๆก็จะติดไว้ด้านล่าง นะครับพอติดไว้ด้านล่างกล้องมันก็อยู่ตามตำแหน่งตรงกลาง ตอนนี้เป็นการ เตรียมพื้นผิวสำหรับติดแผ่นใสนะครับ แล้วก็ แผ่นใสมา ลอกแผ่นใสออกนะครับเพื่อ ติดแผ่นใสลงบนกระจก ลอกออกเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราติดแผ่นใสแล้วเราก็ไล่ฟองอากาศ นะครับ ไล่ฟองอากาศให้หมด แผ่นใสมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายช่วยให้ตอนลอกกล้องออกง่ายเปลี่ยนตำแหน่งได้ง่ายนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ทำให้ฟิล์มเป็นรอยนะครับกรณีคนที่บอกว่าอยากให้ฟิล์มฉันไม่มีรอยไม่มีอะไรก็ใส่บนแผ่นใสก็จะดีที่สุด นะครับเมื่อเราติดแผ่นใสเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมที่จะติดกล้องนะครับตอนนี้นะครับก็ กำหนดตำแหน่งที่จะติดตั้งกล้องแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ติดกล้องเข้ากับตัวกระจกด้านหน้านะครับ เล็งตำแหน่งให้ดีนะครับ ลอก 3M ออกแล้วก็แปะให้ตรงกับแผ่นใสที่เราวางตำแหน่งเอาไว้ แล้วก็กดทิ้งไว้ประมาณ 20 วินาทีนะครับเพื่อให้ 3M เนี่ยมันแนบกับ ตัวกระจกให้มากที่สุด ด้านบนบริเวณนี้นะครับก็จะใส่ ท่ออ่อนไว้อีกเส้นหนึ่งเพื่อกำกับสายไม่ให้หล่นลงมาจากช่องว่างระหว่างกระจกกับผ้าหลังคานะครับ ก็ไม่แนะนำให้ ไปมัดสายนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อยาก ลงทุนด้านท่ออ่อนก็ หาเทป พันให้มันเป็น ฟองอยู่ข้างใน นะครับ เหมือนพวก กลุ่มของศูนย์บริการก็จะชอบใช้ฟองน้ำ โอเคผมจะเอาขึ้นให้ดู ว่าเมื่อเรา ยัดสายขึ้นไปแล้วเนี่ยสายมันจะอยู่แบบไหน สายกล้องก็จะออกแนวนี้เลย นะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันอยู่ทรงนี้ไม่ให้มันออกมาด้านหน้านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวการติดกล้อง ORA GOODCAT GT คันนี้นะครับกล้องที่ติดตั้งนะครับเป็นกล้อง 70mai A810 HDR นะครับกล้องหน้าเป็นความละเอียดแบบ 4K กล้องหลังเป็นความละเอียด Full HD นะครับ และที่สำคัญกล้องหน้านะครับใช้เซ็นเซอร์ Sony ด้วยเป็น Sony ตัวใหม่นะครับ IMX 678 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ 4K นะครับที่มีระบบ HDR เข้ามาช่วยในเรื่องของความสว่างของการทำงานของตัวกล้องนะครับขณะบันทึกวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ตัวเดียวเลยนะครับ แล้ว ลูกค้าที่สนใจนะครับการติดตั้งกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 70mai ddpai หรือกล้องเกาหลีรุ่นอื่นๆนะครับ ทักทายถามทางร้านได้นะครับไลน์มีอยู่ท้ายคลิปนะครับแล้วก็รายละเอียดของกล้องรุ่นนี้อยู่ด้านล่างของตัวคลิปนะครับสามารถดูรายละเอียดได้แล้วก็สงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรทักไลน์มาสอบถามทางร้านได้ สำหรับวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า